สวัสดีครับไปบ่าวญ้อสกล คำตากล้าคือเก่าคือเดิมครับ มื้อนี้มากินข้าวอยู่ โคขุนโพนยางคำนะครับ นี่เมนูมื้อนี้ก็ที่มีนี่แหละครับ เนื้อเดียดเดียวทอดโคขุนนะครับ นี่ครับ
เออนี่ล่ะ
น้ำตกเนื้อโคขุนครับ
เนาะ
ลวกจิ้มน่องลายโคขุนด้วยครับนี่ลวกจิ้มน่องลายครับ หน้าตาเป็นจังซี่นะครับ นี่ครับมีน่อง นี่ครับ อ่าคือเก่าคือเดิมแป้งหอมฟินเวอร์เปิดมานะมั้ง ครับ ครับอ่าลวกจิ้มเพิ่น อ่อนมาลุกนิ่มดีเนาะ นี่นิ่มดี บรรยากาศครับ อากาศโดยรอบอยู่โคขุนโพนยางคำนะครับ ห้องแอร์นะครับติดห้องแอร์ได้บรรยากาศเพิ่นอยู่ห้องแอร์
ทำไหม
กินข้าวของครอบครัวนะครับ
ตำมะขุ่งผิดอะไร
อ่านี่ครับเมนูเนาะ เมนูแนะนำหลายเมนูครับ ครับ
ต้มขาลาย
ต้มแซ่บน่องลาย นิ่มๆบ่หยาบได้นี่ อืม
อืมนัวนัวส้ม
หลาย
อืม
บ่ยาก
เจอแป้งหอมฟินเวอร์เข้าไป อืม <laughs>
เมนูหลายอย่าง สำหรับเด็กน้อย
เนื้อตัวแดดเดียวได้นี่ เนี่ยอ่า
มันเป็นเส้นมันเป็นเส้น
เส้นในเนื้อในเนื้อก็เป็นเส้นเลยลูก
อืมมันบ่หยาบดอกแต่ว่ามันเป็นเส้น เราต้อง
ร้อนร้อน
อ่า
เอ้ยเส้น
แล้ว
ฟินเวอร์ อากาศโดยรอบ เป็นห้องแอร์นะครับ อยู่โคขุนโพนยางคำ ทางออกมาสกลเส้นสกลนาแก อยู่ฝั่งขวามือนะครับ ถ้าจะออกมาอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ออกมาจากโพนยางคำมาหน่อยเดียว อืม
วัดของหัวเจ้า
อากาศโดยรอบ
ปลาแดกนัวดี
บรรยากาศอยู่ห้องแอร์นะครับเนี่ย เย็นสบายครับนั่งกิน อืม คักอยู่ครับ
เออ
เป็นไง
เนื้อทอดโคขุน
นิ่มดีป่ะ
มันฮ้อนแซ่บอยู่ยังนิ่มอ่ะ เป็นเส้นแต่บ่หยาบ
จกหมูจกเนื้อ
ตกเนื้อ เอาก้อน
อืมกินก่อนแล้ว
เอา ห่วยไปครับ ขออนุญาตใส่มือ
ชิม
เนื้อขาลาย
อะไร
ไม่หยาบ แบบ กระเทียม
ยา
ให้ชิม
ให้ซิมให้ซิม แซ่บไหม
แซ่บเหรอ ผัด
เขาผัดเขาเขาเขาผสมกันแหละใส่ผงกะหรี่
แม่
เขาผัดเมนูใหม่ เขาผัดผงกะหรี่
มันไปสั่งกุ้งใช่
ตีไข่ตีใส่ผงกะหรี่เขาผัดผงกะหรี่แซ่บเมนูเนาะ ใส่ ทุกอย่างเลยเติมรสแหน่ถั่ว เตา ข้าวโพด แตง
จะมาใส่ใจ
ครับคลิปนี้ขออนุญาตแค่นี้นะครับกินข้าวก่อนคลิปหน้าว่ากันใหม่นะครับเนาะ คลิปนี้สวัสดีครับผม นะ